Harley-Davidson of Bangkok เปิดประสบการณ์ขับขี่ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ 2025 กับกิจกรรม Power Test Test Experience Harley-Davidson of Bangkok จัดกิจกรรม เชิญสื่อมวลชน ร่วมสัมผัส ประสบการณ์การขับขี่เต็มรูปแบบ ของรถฮาร์เลย์ รุ่นปี 2025 บนเส้นทาง ทดสอบพิเศษที่ออกแบบ ให้ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน พร้อมทดสอบ สมรรถนะ ในทุกโหมดการขับขี่อย่างเต็มที่ พร้อมมอบประสบการณ์ความเร้าใจ และอิสระ บนท้องถนน ให้กับผู้ขับขี่ทั่วโลก ไม่เพียงเป็นการพัฒนาเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึง จิตวิญญาณของการเดินทาง ที่ไม่มีที่สิ้นสุด
มีโอกาสได้มา test รถ Harley Davidson ปี 2025 นะครับ โมเดลใหม่ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 ก็ตอนนี้ Harley เองก็ up size เครื่องยนต์ไปจน 1,900 แล้วจะ 2,000 แล้วอีกนิดนึง ตัวที่ผมขี่วันนี้ก็จะเป็นตัว Softail นะฮะ อะไรนะ Low Rider ST ซึ่งเป็นมีเขาก็จะมีหน้ากากกระเป๋า แต่ว่าก็ยังไม่ใหญ่เท่าขนาดตัว Glide คือก็จะเป็นรถในสไตล์ touring ที่ ปี 2025 เนี่ยที่ออกมาไซส์เขาจะเล็กกว่า พวกอย่าง Glide พวก คือสามารถขับขี่เท่าที่ขี่มาก็เราก็ขี่พระราม 9นะครับ ไปสุวรรณภูมิไปวนขำๆในเมืองช่วงเช้าเนี่ยรถติด ก็ คล่องตัวอยู่ คือเทคโนโลยีของฮาร์เลย์ทุกวันนี้ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเขย่ามากมันจะสั่นมากไม่ขี่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้คือเรื่องความแรงเราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเครื่องยนต์ CC ระดับนี้แรงม้าแรงบิดขนาดนี้ก็คือแบบ แรงแน่นอน แต่ว่า ความแรงกับความสบายเนี่ยคือฮาร์เลย์เขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้มันเริ่ม balance กันแล้วการขี่รถฮาร์เลย์ในปัจจุบันทุกวันนี้มันก็จะไม่เหนื่อย ไม่เขย่าไม่อะไรเหมือนเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานที่เขาให้มาระบบขับขี่ traction control อะไรเงี้ยคือในรถราคาระดับนี้คุณไม่ต้องไปถามถึงนะครับ1.2 ล้านกว่าเนี้ย คือเพียบครบ จบ ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองมา ทดสอบขับขี่กันได้ที่Harley Bangkok พระราม 9นะครับ Power Station ใช่ ครับผม
ครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสมา ทดสอบขับขี่ตัว Fat Boy นะครับ ตัว 2025 เลย ก็ชอบนะ เพราะว่าในตัวปีนี้ มันมี option หลายอย่างเลยที่เพิ่มเข้ามา แต่สิ่งที่ผมว่าเห็นและชัดเจนแล้วเราได้ใช้นะครับ ก็คือเรื่องของโหมดการขับขี่นะฮะ ที่โอ้โหมันมีทั้ง 3 โหมดอะ คือด้วยความที่เครื่องยนต์มัน มีความดุดันนะฮะพอมันมีโหมดการขับขี่มาปุ๊บมันทำให้เราคุมง่ายขึ้น อย่างถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแบบไปช้าๆหน่อยเราก็ใช้โหมด Rain ก็ได้ นะฮะแล้วก็พอต้องการจะใช้คันเร่งที่มากขึ้นก็ไปเป็นโหมด Road แล้วก็ไปเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ ซึ่ง 3 โหมดเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคนขี่เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการครับผม
ครับ วันนี้ก็ได้มาขับรถ test ที่ฮาร์เลย์พระราม 9ครับ ส่วนตัวผมเองวันนี้ผมได้ขับ เป็น Low Rider ครับ ก็ การขับดีมาก แล้วก็ระบบ traction ทำให้รถ smooth มาก ๆ เลยครับ โดยรวมดีมาก ๆ ครับ ก็ระหว่างเดินทางวันนี้นะครับ เริ่มต้นออกจากโชว์รูมไปมันก็เป็นเส้นทางที่ยังไม่สามารถทำความเร็วได้มากนะครับ ก็ไม่ได้รู้ว่ารถมีสมรรถภาพดีขนาดไหน มันก็จะมีระยะเส้นทางบางช่วงที่ให้เราได้ใช้ speed ได้ใช้ได้ take รถได้ใช้โหมดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ เทคโนโลยีใหม่ ๆ ของรถเขาอะครับ แต่วันนี้ที่ได้ลองทดสอบดูแล้วก็ รู้สึกว่าขับดีมากครับ โดยรวม
ครับสวัสดีครับผมป๊อปเดอะรันนะครับวันนี้ผมได้มาอยู่ที่ฮาร์เลย์พระราม 9นะครับ วันนี้ผมได้มาลองขับตัว Low Rider ต้องบอกเลยว่าปี 2025 เนี่ย หนึ่งเลยที่เขาให้มาดีกว่าปีเก่า วันนี้ผมได้ลองทั้ง 3 โหมดนะครับที่มี 1 โหมด Road Rain แล้วก็สปอร์ตต้องบอกเลยว่าตัว 2025 ในเมื่อติดตั้งในตัวโหมดนี้มาทำให้เราดูเลยว่า พอเรากด S เมื่อไหร่เนี่ย การ control คันเร่งของเราเนี่ยพอเปิดปุ๊บเรียกได้ว่ามาตลอดทาง ซึ่งถามว่าเหมาะกับการเดินทาง ซึ่ง เป็นรถที่ถือว่า เป็นรถ cruiser ที่เหมาะกับการเดินทาง ซึ่งเมื่อก่อนจะไม่มีณปี 2025 เนี้ยมีแล้ว ผมว่าเป็นรถที่เหมาะมากครับสำหรับการเดินทางไกล ผมว่าไปลองกันได้ครับ
สวัสดีครับ ผมโอโมโตโมเมนต์นะครับ วันนี้อยู่ที่ Harley-Davidson พระราม 9 หรือว่า Harley-Davidson Bangkok นะครับของ Power Station วันนี้มีโอกาสได้มาลองขี่ถึง 3 รุ่นนะครับ ก็หนึ่งในรุ่นนั้นก็เป็นรุ่นนี้ที่ผมขี่ขับไปก็จะเป็น Harley Davidson Fat Boy ปี 2025 ทั้งหมดที่เราได้ลองขี่วันนี้ก็จะเป็นรถปี 2025 หมดเลย นอกจากนี้เนี่ยผมก็ได้ขี่ตัว Street Glide นะครับ ตัวที่เป็น Street Glide Ultra ก็คือตัวที่มี Tour Pack เป็นกล่องข้างหลังให้คนซ้อนนั่งพิง ทีนี้เนี่ยลองมาดูตัว Harley Davidson Fat Boy ปี 2025 ครับคร่าวๆนะว่าเขาเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้าง อย่างแรกเลยครับ สิ่งที่เราเห็นคือหน้าตาของตัว Fat Boy เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ตัว 2024 ก็หน้าตาแบบนี้ แต่สิ่งที่เขาเพิ่มมาคือพวก ไฟระบบไฟต่างๆเนี่ย ตอนนี้ไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้เป็น Full LED หมดแล้วทั้งคัน ครับ พวกนี้เมื่อก่อนเนี่ย อันนี้พวกนี้เป็นหลอดไส้นะครับ ตอนนี้เป็น LED แล้ว แล้วก็ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือตัวประกับซ้ายขวาครับ เขาเอาของตัว Touring มาใส่ แล้วนะ ตัวนี้ฟังก์ชันก็จะมีทั้ง Hazard Light Traction Control แล้วก็เพิ่มโหมด Riding Mode เข้ามา 3 โหมดนะครับ ก็ถ้าเปิดสวิตช์เนี่ย ตัวนี้ก็จะเห็นเลยว่ามี Rain มี Road มี Sport มาดูประกับด้านซ้ายครับ ประกับด้านซ้ายถ้าบอกแบบ Touring อ่ะ ก็คือเขาเพิ่มตัวนี้มาให้แล้ว ก็คือตัว Cruise Control นะครับ เพื่อช่วยล็อกความเร็วเอาไว้ให้เวลาที่เรา ใช้เดินทางไกล เพราะว่ากับเครื่องยนต์ไซส์เนี้ยรถขนาดเนี้ยที่คุณจะต้องควบคุมมันในทางระยะยาวๆเนี่ยถ้าต้องมาบิดคันเร่งค้างไว้ตลอดเวลาผมบอกเลยครับว่าอาร์มปั๊มแดกแน่นอน ดังนั้นการมี Cruise Control ช่วยล็อกความเร็วเพิ่มไว้ให้เนี่ย มันทั้งสะดวกแล้วก็ปลอดภัย ที่สำคัญกินกาแฟแล้วก็พักผ่อนให้พอครับ ขากลับก็ได้ขี่ตัว Low Rider ST ตัวหนึ่งต้องบอกเลยว่าทั้ง 3 คันไม่มีคันไหนที่ character ทั้งท่านั่งและก็เครื่องยนต์เหมือนกันเลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งในความเป็น Harley Davidson ในปัจจุบันที่มีรูปแบบของรถที่หลากหลาย คนส่วนใหญ่จะมองว่าเฮ้ยมันคือ chopper เฮ้ยมันคือ cruiser หน้าตาเหมือนกันขี่เหมือนกันหมดมั้ง ไม่ใช่เลยครับ อยากให้มาลองสัมผัสดูในหลาย ๆ รุ่นของ Harley Davidson ครับ มาลองได้เลยครับที่ Harley Davidson พระราม 9 ครับ
ผมเชื่อว่าคนเราต่อให้ขับมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนแม่งก็เท่ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่มอเตอร์ไซค์100%แต่มันอยู่ที่คนขี่ด้วย ถ้าจะทักผมว่าไม่หล่อ อันนี้ผมไม่ว่า แต่ถ้าจะมาบอกว่าผมไม่เท่เนี่ย อันนี้ผมไม่ยอม